เช้าวันจันทร์ฟ้าครึ้มๆนะครับผมมื้อนี้ออกมาหน้าครับ มาถางหญ้าโอ้ยเหงื่อแตกโซกๆเลยครับ ประมาณ สามสิบสี่สิบ นาทีเนาะแล้วงานแล้วล่ะครับ เลยหยิบกล่องขึ้นมาถ่ายเนาะ นี่ครับ แป้งอันมองนี่มันแป้นนะตะกี้มันหกกว่านี้ได้ครับเฟืองฟ้าเพิ่นกำลังตัดตะไคร่นะขุดออกเป็นเงาเลย มันหกแล้วก็ปลูกแล้วก็หลายเลยบัดนี้ครับ บ่เบิดเลย กินบ่ทันดอกเอาไปต้มเป็นน้ำตะไคร่ละครับนี่ ได้ผักขา ชะอมนะครับผมกับตะไคร่นี่ละเอา บรรยากาศเช้าๆวันจันทร์นะครับผมฟ้าครึ้มนะครับนี่คือสิเป็นทาบ่นอกมันนี่ทิมช่วงไปหลายวันมากนะครับฝนที่ศรีสะเกษนะครับ เขามีแต่หญ้าละครับแล้วก็แดงนํนะครับบางคนเพิ่นก็ตัดแล้วเนาะ นี่เป็นต้น สมโอนะครับเนาะ ปลูก ไว้สามสามปีกว่าแล้วครับได้เท่านี้นะครับโอ้ ซื้อมาร้อยแปดสิบบาทครับสมโอ บ่เป็นเลยครับดินมันบ่ได้เนาะ ปลูกเลิกน้ำแหน่บ่ฮู้จักวิธีการปลูกเนาะนะครับนี่ก็คือ เอ่อให้เฮาเฮียนหูนะ บ่แม่นถือๆได้ครับนี่ลงทุนไปหลายอยู่กับพันธุ์ใหม่แต่ก็บ่ได้ได้แต่บักม่วงนะครับนี่ บักม่วงนี่เป็นทุกต้นเลยนะครับเกือบทุกต้นบักพร้าวก็บ่จวดปานใดนะครับเนาะอันนี้บักม่วงเม็ดครับบักม่วง เอาเม็ดมาตั้งแต่ศูนย์เพาะชำนะครับพูนอยู่บ้านดงแดงพุ่นครับพุ่น เอิ้นถือบ่ฮึ <laughs> แถวราศีนะครับผมไปเอาพันธุ์ใหม่จากเพิ่นเนาะ แต่ว่าสามปีก็จวดเลยครับนี่งามนะครับแล้วก็แข็งแรงนํเนาะ นะครับคงสิได้กินนะอินทผลัมนี่ใส่เม็ดมันเพาะเนาะกินแล้วก็มาเพาะไว้ นี่ก็สามปีคือกันครับแต่ว่าบ่ฮู้ยังบ่ทันฮู้วิธีแท่งจันแท่งหยังกับเพิ่นดอก นะครับเอ่อบ่แม่น ยังก็เพิ่นต่อจันบ่เฟื่อง เขาเอิ้นว่าหยังก็
บ่รู้คือกัน
เออ
บ่ทันได้ศึกษา
บ่ทันได้ศึกษาเนาะแต่ว่าให้มันเป็นก่อนเนาะจะสิศึกษา อืมสิ่งต่างๆเฮาก็บ่ได้เรียนรู้มาเนาะต้องเฮ็ดนำ ศึกษาไปนำจังสิจำได้นะ นะครับสมองบ่พอจำหรือว่าเฮาบ่ได้ ศึกษามาตั้งแต่คือพ่อคือแม่รุ่นพ่อรุ่นแม่มาเนาะในการทำเกษตรเนาะก็ไม่เฮ็ดเอาวันใดๆนี่ครับบางวันอยู่บ้านนี่นี่ต้นม่วงเนาะครับได้กินหน่วยเบิดนะครับ เอาเสาร์นี่มาบริหารร่างกายนะครับเพราะเพราะมันแข็งแรงแน่นะครับผมนี่บักพริก
มันบ่พี่แม่ดกขนาดเลย
บักพริกนี่กินกับแหนมแซ่บอีดีนะครับนี่ทอดปลาเนาะ ปลาส้มนะโอ้ยสุดอีดีครับกับแหนมแหนมเนื้อแหนมหมูนี่ มันหอมแล้วก็บ่เผ็ดเนาะ เอาพามาเบิงสวนน้อยๆนี่ละเบิงไปเบิงมาก็เป็นหมู่กันที่ชีวิตเนาะนะครับหมู่เฮานี่ล่ะครับ นำเสนอ เรื่องราวของ ผมนี่แหละครับ <laughs> ทงไฮทงหน้านำแล้วก็สวนน้อยๆแล้วก็กิจกรรม แต่ละมือที่เฮาออกมาก็สิส่งบรรยากาศไปให้เนาะ เหงื่อแตกเบิดคำนี่นี่เบิ่งที่เขาเขียวๆบาง เขาของพ่อผมบ่แดงมาได้ดอกครับนี่แดงเป็นบางจุดเนาะมันมันบ่มี มันถิ่มช่วงนะมันก็ออกด่างๆเนี่ยนะครับ เอาสิตัดตินะครับผม อืมบรรยากาศเนาะ โอ้เศร้ามีแห้งครับก็เลยมา ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ กับบริเฮ็ดหลายอย่างหรอกครับแค่ ประมาณนี้แหละเนาะโอ้ซื้อเบิด ว่ามันเกือบเป็นหมื่นผลบ่พันใหม่ในช่วงนะฮิตฮิตเห็นทีใหม่ก็เลยใส่ว่าสันโอ้
กำลังฮิตกำลัง
อยากให้มันเป็นบางต้นก็ใต้หลายนะครับกับบ่เกิดก็หลายนะครับ ใหม่บ่แม่นสิเฮ็ดง่ายๆนะครับเฮ็ดสวนนี่โอ้ เพื่อสิเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาได้เนาะ มี พันธุ์ใหม่แบบนี้ขึ้นมาเนาะสมโอนี่ครับตลาดนัดอุทุมพรเราซื้อมานี่ เพิ่นว่าให้ปลูกเอ่อบ่ต้องลงลึกมันนี่ก็ซัดจนว่าพูดแล้ว เครื่องศอกพูดแล้วเลยขึ้นยากเลยนะครับบางหม่องเพิ่นก็ปลูกง่ายอยู่ดอกจังแถวอำเภอเมืองจันทน์เนาะตำบลตะโกนจังซี่เนาะเพิ่นปลูกนอแรงระดับจังหวัดเพิ่นแล้วเดี๋ยวนี้เนาะมีชื่อเสียงเนาะ นะครับก็เลยมาลองปลูกเบิ่งนะบ่บ่คือปานใดนะครับใช้เวลาโดนแห้ง ต้นก็บ่ได้ใหญ่นะครับเนาะเอาส้มโอ เอามาหลายต้นอยู่ครับแต่แต่เหลืออยู่ต้นเดียวเนี่ยว่าต้นโอกำผาก็ว่าได้ <laughs> ปลูกหลายจนว่าโอ้ เอาเช้านี้เนาะ ก็ขอให้ฝนมาเร็วๆกันแล้วกันนะครับเนาะมันยังครึมอยู่ ครึมแบบนี้ก็พอสีลิ่นๆแล้วบ่นี้มีน้ำมีตอนตกรู้อยู่ได้ครับแต่ว่าบ่พอสี มีน้ำนะมีน้ำหงมาแรกๆนี่โอ้ไผกับเป่งหนีเป่งหนีแล้ว ปล่อยน้ำทิ้งหมดแล้วครับช่วงแรกๆบ่ต้องการแล้วเขามันหน่อยเนาะอย่ามันเปื่อยแต่ตอนนี้ก็ ถามหาแล้วฝนเนาะเอายังบ่ทันลาหรอกครับผู้แน่เพิ่นก็สามอยู่เนาะซ่อมข้าวอยู่เนาะ นะครับผู้แน่ก็ตัดแล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนว่ากันบ่ได้แนวนี้เนาะเฮ็ด เฮ็ดคือกันบ่ได้ดอกครับวิธีการเฮ็ดเนาะ แต่ว่ามันก็เฮ็ดยากได้นะต้องมีการบริหารมีการจัดการนะครับใส่ประสบการณ์นะครับหลาย นะครับเอา สิไปหลายเทื่อเลยเอาเอาอยู่ <laughs> อย่างเห็นเนาะครับเนาะ นี่กระเด้า สะเดานะครับต่อไปสิได้กินเพิ่ม พึ่งร่มเงานะครับของต้นใหม่ที่อยู่ในร่มนะครับเนาะบรรยากาศนี่มือนั้นก็มาเห็ดหม่องนี้นะครับเนาะปลูกอื้อนะครับผมหม่องเห็ดไว้นี่เพื่อสิทางได้แต่ละจุดนี่โอ้ใส่แห้งนะครับเนาะ เอาครับเช้าๆนี่ที่ศรีสะเกษวันจันทร์นะครับเนาะเอามาฝากกันนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ